ไงฉันฟลอเรนซ์จากนิวยอร์ก ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณอารมณ์ไม่ดีมา วิดีโอใหม่ในช่องไดอารี่ส่วนตัวจะทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้นทันที กดไลค์และกดติดตามช่องแล้วก็ชิลได้เลย ไม่กี่ปีก่อนพ่อฉันออกไปซื้อนมแล้วก็ไม่กลับมา เขาทิ้งครอบครัวฉันเพื่อชีวิตที่ดีกว่า แม่กับฉันอยู่ลำพังและลำบากกันมากๆ แม่ต้องทำงานแบบไม่มีวันหยุดเพื่อหาเลี้ยงเราและจ่ายค่าเช่าบ้าน ฉันพยายามช่วยท่านเท่าที่ทำได้ และไปทำงานพาร์ทไทม์เป็นเด็กเสิร์ฟด้วย บางครั้งชีวิตก็ไม่เป็นอย่างที่หวังไว้ แม่กับฉันก็ไม่ยอมแพ้ และเราก็หาสิ่งที่ช่วยให้มีความสุขได้เสมอ วันหนึ่งฉันต้องรีบวิ่งไปทำงานให้ทัน เพราะว่าให้อาหารเป็ดในเซ็นทรัลพาร์คเพลินไปหน่อย ไม่นะถ้าสายอีกคุณซิลิแวนต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแน่เลย ฉันรีบวิ่งลงไปที่สถานีรถไฟใต้ดิน แต่ข้อเท้าก็พลิก ฉันมั่นใจว่าล้มแน่ แต่ก็มีแขนแกร่งมารับไว้ ฉันเงยหน้ามองผู้มาโปรดอย่างอายๆ แล้วก็เห็นเบ้าหน้าเทพบุตร หน้าตาเขาหล่อเวอร์เลยค่ะ ผมเขาเหมือนปลิวเป็นภาพ slow motion และเขาก็จ้องลึกเข้ามาในวิญญาณฉันด้วยดวงตาสีทองฟ้าคู่นั้น ตอนนั้นเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ทั้งโลกเหมือนไม่มีอยู่ เหลือเพียงแค่ฉันกับสุดหล่อแปลกหน้าเท่านั้น เป็นอะไรไหมครับ ฉันอ้าปากจะตอบแต่ก็ทำได้เพียงหน้าแดงพูดไม่ออก ตอนนั้นรถไฟก็มาเทียบชานชาลาพอดี ฉันรีบวิ่งเข้าไปในขบวน แล้วนั่งบนเก้าอี้ว่าง ใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาจากอก เหมือนนกที่พยายามแหกกรงออกมา ฉันต้องตั้งสติแล้ว เขาก็แค่คนแปลกหน้า ฉันพยายามสงบใจ ก็เลยหยิบสมุดโน้ตออกมาจากกระเป๋า ฉันชอบวาดรูปผู้โดยสารบนรถไฟใต้ดินเพื่อฆ่าเวลา ฉันก็เลยต้องเลือกโมเดลใหม่แล้ว แต่แล้วฉันก็เห็นสุดหล่อแปลกหน้าคนนั้นนั่งตรงข้าม เขาจดจ่อกับหนังสือในมือและไม่ได้มองทางนี้ ฉันค่อยๆเริ่มสเก็ตใบหน้าของเขา จู่ๆเขาก็เงยหน้ามองฉันแล้วยิ้มเจ้าเล่ห์ให้ หน้าฉันแดงเป็นกุ้งต้ม แล้วก็รีบหันหนี เราคอยลอบมองกันไปมา แต่ในที่สุดเขาก็ลงที่สถานีหนึ่ง ประตูปิดลง และฉันก็แนบตัวกับกระจกเพื่อมองตามเขาไป เขาเดินไปไม่กี่ก้าว แต่จู่ๆก็หันมาและยิ้มเป็นปริศนาให้ ฉันรู้ตัวแล้วว่าฉันหลงเขาหัวปักหัวปำแม้ฉันจะไม่รู้จักชื่อเขาด้วยซ้ำ ฉันกอดรูป portrait ของเขาเอาไว้แนบอก แต่แล้วฉันก็ได้สติจากฝันกลางวันเมื่อรู้ตัวว่านั่งเลยป้ายมาไกลแล้ว แน่นอนค่ะว่าฉันเข้างานสาย บอสฉัน คุณซาลิแวนโกรธจัดและบ่นฉันทั้งวันเป็นหมีกินผึ้งเลย แต่ฉันไม่ได้ใส่ใจเขาหรอก จะคิดได้แต่เพียงสุดหล่อแปลกหน้าคนนั้นอย่างเดียว ตั้งใจทำงานได้หรือยังอ่ะ ไปทำงานได้แล้ว ฉันพยักหน้าแล้วเดินไปหาลูกค้าคนหนึ่งด้วยรอยยิ้มตลกตลก สั่งอาหารเลยไหมคะ ตอนนั้นฉันถึงเห็นว่าลูกค้าคนนั้นคือเพื่อนร่วมชั้นน่ารำคาญก็เลยปรีแตก เฮนรี่มาทำอะไรที่นี่ ก็มาหาแฟนไง ต้องให้บอกกี่ครั้งเนี่ยว่าเราไม่ได้เป็นแฟนกันนะ เปลี่ยนสถานะได้นะฟลอเรนซ์ ฉันชอบเธอจริงๆอ่ะ แต่ฉันไม่ชอบนายไง ไปให้พ้นและให้ฉันทำงานสักที เฮนรี่ออกไปแต่ว่าไม่วายหันมาส่งจูบให้ ฉันยังไม่ยอมแพ้หรอกนะ แม่สาวเล่นตัว เฮ้ยทำไมเขาขี้ตื้อแบบนี้นะ เฮนรี่ไม่ยอมฟังคำปฏิเสธของฉันเลย ซึ่งทำให้ฉันประสาทจะกิน แต่วันนั้นเขาก็ยังไม่ทำให้ฉันอารมณ์เสีย วันถัดมา ฉันตามหาเพื่อนสนิททันทีที่ไปถึงโรงเรียน โมนิก้าเข้ามาอย่างเคย คือถ่ายสเก็ตบอร์ดบนโถงทางเดินแล้วก็จอดข้างฉัน ครูใหญ่กักตัวเธอแน่ถ้าเห็นสเก็ตบอร์ดเธอ กฎมันมีเอาไว้แหกนะฉันบอกเพื่อนสาวเรื่องหนุ่มที่เจอในรถไฟฟ้าใต้ดินและเธอก็เริ่มแหย่ฉันทันทีถ้าเขาหล่อเบอร์นั้นทำไมไม่ขอเบอร์ล่ะเธอจะบ้าเหรอฉันเป็นลมก่อนพอดีโธ่ฟลอเรนซ์เธอต้องลดความอายลงมันถ่วงขาเธอนะฉันเอาสเก็ตของหนุ่มหล่อแปลกหน้าที่วาดเอาไว้ให้ดูเพื่อนฉันมองอย่างครุ่นคิด ฉันว่าเหมือนเคยเห็นเลยนะจริงเหรอเมื่อกี้ในโถงทางเดินเลยโมนิก้าเก็บสมุดฉันลงไปฉันก็เห็นเขาคนนั้นยืนอยู่ในโถงทางเดินนี้เขากำลังคุยสบายๆกับพวกหนุ่มๆอยู่แล้วก็ส่งสายตาขี้เล่นมาให้เขามาทำอะไรเนี่ยเอาน่าเข้าไปจีบเลยไม่ได้ฉันเนี่ยแดงทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วก็รีบเข้าห้องเรียนใกล้ตัวเมื่อเริ่มคาบครูก็บอกว่าเพิ่งมีนักเรียนใหม่ย้ายมาห้องเราจากนั้นเขาก็เดินมาใจฉันเริ่มเต้นแรงอีกแล้วแนะนำตัวเองหน่อยจ้ะชื่อเซบาสเตียนคอลลินส์ครับครอบครัวเพิ่งย้ายมาที่นิวยอร์กไม่นาน ชัดเจนเลยว่าเซบาสเตียนจำฉันได้เขาเดินมาที่โต๊ะข้างๆฉันแล้วก็ถามว่านั่งด้วยได้ไหม ไปนั่งที่อื่นดีกว่านะนายกลิ่นอย่างกับปลาเน่าเลยเขาดูงงๆแล้วก็ไปนั่งที่หลังห้องโมนิก้ามองเบลอใส่ฉันเป็นบ้าหรือไงทำไมไปหยาบคายใส่เขาเล่าไม่รู้ว่ามันหลุดปากออกมาฉันไม่อยากจะให้เซบาสเตียนรู้ว่าฉันแอบชอบเขาตัวเท่าบ้านเนี่ยโมนิก้าถึงกับลูบหน้าฉันรู้นะว่าตัวเองทำตัวงี่เง่าแต่มันห้ามไม่ได้นี่ฉันอายมากแล้วก็ไม่มั่นใจต้องเอาความหยาบคายมากลบไว้อะเย็นนั้นฉันนั่งอยู่ขอบหน้าต่างฟังเพลงแล้วก็มโนไปแต่ทันใดนั้นฉันก็เห็นเงาคนตรงหน้าต่างตรงข้ามฉันฉันมองดีๆแล้วก็เกือบจะร่วงจากหน้าต่างเซบาสเตียนนี่นาพวกคุณเชื่อไหมฉันอยู่บ้านติดกับคนที่ชอบฉันหยิบกล้องส่องทางไกลเพื่อส่องเขาห้องฉันมันมืดก็เลยไม่กลัวว่าเซบาสเตียนจะเห็นเขาเล่นกับแมวแล้วก็ดูสบายๆและ happy มากฉันอดยิ้มตามไม่ได้เลยจากนั้นเซบาสเตียนก็เข้ามาใกล้หน้าต่างแล้วก็ค่อยๆเลิกเสื้อขึ้นฉันน้ำลายหกเลยอะเอาหน้าอีกนิดนึงนะอยากจะเห็นซิกแพคเขาจังแต่แล้วจู่ๆแม่ก็เดินเข้าห้องฉันแล้วก็เปิดไฟเซบาสเตียนเห็นฉันยืนจ้องอยู่ตรงหน้าต่างเขาตาเบิกกว้างเลยโอ้ยอกอีแป้งจะแตกฉันโดดหนีจากขอบหน้าต่างแล้วก็นั่งลงกับพื้นใจฉันเต้นแรงอีกแล้วฉันอยากจะโดนพื้นสูบไปเลยแม่ฉันหรี่ตามองร้ายๆฟลอเรนซ์ลูกแอบส่องเพื่อนบ้านใหม่ละจ๊ะแม่คิดอะไรของแม่เนี่ยหนูแค่ ส่องนกเฉยๆน่ะจริงเหรอจ๊ะนกตัวนั้นเรียนโรงเรียนเดียวกับลูกด้วยหรือเปล่าเอ่ยแม่อย่าแซวหนูสิฉันไล่แม่ออกจากห้องแล้วก็ทิ้งตัวลงกับเตียงโอ้ยขอให้เซบาสเตียนจำฉันไม่ได้ทีเถอะโชคไม่ดีนักที่วันถัดมาเขาเดินมาหาฉันแล้วก็ถามเรื่องนั้นเมื่อวานเธอแอบดูฉันหรือเปล่าเนี่ยชอบฉันเหรอฉันอยากจะบอกว่าหลงเขาจนแทบบ้าแต่ฉันโลภมากจนสมองตายแล้วก็เผลอวีนใส่เขา อย่าหลงตัวเองนะฉันไม่ได้แคร์นายเลยสักหน่อยนะฉันพยายามทำตัวเฉยเมยแม้ฉันจะแทบเสียสติอยู่แล้วเซบาสเตียนเดินไปแบบงงๆโมนิก้าไถสเก็ตมาหาฉันโดนบ่นจนตายแหงฟลอเรนซ์ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยเธอชอบเขานะรู้นะแต่ฉันไม่มั่นใจทุกทีก็เลยพูดไม่รู้เรื่องเลยอะเธอต้องไปหาเซบาสเตียนแล้วก็สารภาพรักซะไม่ฉันเห็นเขาทีไรก็ลนจนสั่นทุกที เราคงจะเถียงกันต่ออีกถ้าเฮนรี่ไม่ได้เข้ามาหาเรามาทำยักคิ้วหลิ่วตาใส่ฉันไม่อยากจะเจอแบบนี้ตอนนี้นะฟลอเรนซ์เมื่อไหร่เธอจะยอมไปเดทกับฉันสักทีล่ะความจำมีปัญหาเหรอบอกแล้วไงว่าฉันไม่คบกับนายหรอก เฮนรี่เลิกตามติดฟลอเรนซ์เป็นเงาสักทีได้ไหมหลังจากนั้นโมนิก้าก็พยายามทำตัวเป็นแม่สื่อแล้วก็คอยชงฉันกับเซบาสเตียนเราจับคู่ทำแลบด้วยกันเสมอแต่วันนั้นเธอเลือกเฮนรี่เป็นคู่ในวิชาเคมี มีแค่ฟลอเรนซ์กับเซบาสเตียนที่ยังไม่มีคู่ทำงานงั้นพวกเธอคู่กันนะโมนิก้ากระซิบว่านี่คือโอกาสแล้วโชคไม่ดีนักที่ฉันทำพลาดเละเทะแล้วก็วีนใส่หนุ่มในฝันอีกแล้วฉันยอมจับคู่กับกระบองเพชรยังจะดีกว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าอีกนะฉันโกรธตัวเองที่เอาแต่พูดแบบนั้นแต่ฉันห้ามตัวเองไม่ได้จริงๆอ่ะฉันประหม่าเกินไปจนทำตัวปกติแล้วก็เป็นตัวเองไม่เป็นฉันขอให้โมนิก้าเลิกพยายามชงเราสักทีแต่เพื่อนฉันก็ไม่ยอมถอยถ้าถึงขั้นส่งเซบาสเตียนไปคาเฟ่ที่ฉันทำงานอยู่มันไปไม่ได้สวยเลยเพราะว่าฉันเผลอทำกาแฟหกใส่เขาเต็มๆเขาต้องคิดว่าฉันจงใจแน่ในวันเกิดฉันฉันจัดปาร์ตี้แล้วก็เชิญเพื่อนๆมาทุกคนพวกเราเล่นจริงหรือท้ากันและกินพิซซ่ามีจุดหนึ่งฉันเลือกท้าทันทีที่เห็นรอยยิ้มร้ายของโมนิก้าก็รู้เลยว่าเธอคิดพิเรนแน่ฟลอเรนซ์แอบเข้าห้องล็อกเกอร์ชายตอนคาบพละและขโมยกางเกงในของเซบาสเตียนมา <laughs> ฉันบอกว่ายังไงก็ไม่ทำหรอกแต่พวกสาวๆขมวดคิ้วแล้วบอกว่าอย่าทำผิดกฎเกณฑ์ที่ตกลงเล่นเองสิโถเอ้ยฉันต้องตกลงไม่นานแม่ก็กลับมาจากทำงานฉันรู้ว่าท่านเหนื่อยมากแล้วก็อยากอยู่เงียบๆฉันก็เลยขอให้เพื่อนๆกลับบ้านไปวันถัดมาฉันก็แอบเข้าห้องล็อกเกอร์ชายตามสัญญาฉันเจอล็อกเกอร์ของเซบาสเตียนแล้วก็ขโมยกางเกงในของเขาทุกอย่างดูจะราบรื่นดีฉันจะออกไปแล้วแต่จู่ๆประตูก็เปิดออกแล้วโมนิก้าก็ผลักเซบาสเตียนเข้ามาในห้อง บอกแล้วว่าฟลอเรนซ์ชอบนายอ่ะดูสิถึงกับขโมยกางเกงในนายเลยเนี่ย <laughs> พอพูดจบเธอก็วิ่งไปพร้อมกับหัวเราะฉันอายมากจนอยากจะย้ายไปอยู่ดาวอื่นเลยค่ะเซบาสเตียนมองกางเกงในในมือฉันอย่างแปลกใจแล้วก็พูดสิ่งที่ไม่คาดคิด อันที่จริงนั่นไม่ใช่ของฉันนะฮะและอันนี้ของใครล่ะเฮนรี่เดินเริงร่าเข้ามานั่นของฉันเองกะแล้วว่าจะชอบฉันน่ะฟลอเรนซ์ฉันอยากจะทึ้งผมตัวเองเลยค่ะฉันต้องเปิดล็อกเกอร์ผิดตู้แน่ หลังจากนั้นฉันก็มีแต่ต้องหนีออกมาจากห้องล็อกเกอร์หน้าแดงเป็นมะเขือเทศฉันวิ่งไปหาโมนิก้าแล้วก็วีนใส่เธอแต่เพื่อนก็มองแรงใส่ฉันเหมือนกับว่าฉันเป็นคนผิดฉันก็แค่พยายามช่วยแต่ไม่ทันแล้วสาวสวยที่สุดในโรงเรียนตอนนี้หลงเซบาสเตียนอยู่ ซูซี่เหรอไม่จริงนะจริงสิแล้วรู้ไหมทำไมซูซี่ไม่เหมือนเธอยายนั่นไม่ได้ทำหมังเมินใส่เซบาสเตียนยังไงล่ะ ฉันเห็นเซบาสเตียนจับมือซูซี่อย่างถนอมและฉันก็เกือบร้องไห้ด้วยความหัวเสีย ก่อนเข้านอนในคืนนั้นฉันจ้องรูปสเก็ตของเซบาสเตียนแล้วก็ถอนหายใจเศร้าฉันพลาดโอกาสได้คบกับหนุ่มในฝันแล้วเพราะฉันขาดความมั่นใจบ้าเอ้ยฟลอเรนซ์ฉันเอาแต่โทษตัวเองจนกระทั่งหลับไปคืนนั้นฉันฝันว่าปีนออกไปทางหน้าต่างแล้วก็คลานตามบันไดไปหาที่รัก ที่รักอย่าก้มลงมานะ ฝันนั้นช่วยทำให้ฉันรู้ว่าฉันต้องสู้เพื่อความสุขของตัวเอง ในเช้านั้นฉันก็เลยตัดสินใจลงมือทันที ฉันรวบรวมความกล้าแล้วก็เข้าไปหาเซบาสเตียน ฉันอยากจะอธิบายว่าทำไมฉันถึงชอบทำตัวแปลกๆอะเราคุยกันได้ไหม ฉันต้องแปลกใจที่เขามองแรงใส่ฉัน ไปคุยกับกระบองเพชรเถอะ ฉันขนลุกเลย เขาเย็นชามากจนฉันอยากจะวีนเลยล่ะค่ะ แต่ฉันก็ยั้งปากไว้เพราะว่ายังไงฉันก็รู้ดีว่าฉันโทษได้แต่ตัวเองเท่านั้น เซบาสเตียนเดินผ่านฉันไปโดยไม่ชายตามอง และโมนิก้าก็เข้ามาหาฉันทันที อย่ายอมแพ้ฟลอเรนซ์ ฉันว่าเขาก็ชอบเธอนะ เขาเพิ่งคบกับซูซี่เพื่อเอาคืนเธอ โมนิก้าคิดไปนิดนึง ก่อนจะคิดแผนสุดบรรเจิดขึ้นอีกอัน เธอต้องทำให้เซบาสเตียนหึงน่ะ เธออยากจะใช้ใครเป็นแฟนกับมันรอล่ะ เหมือนนัดคิวมา เฮนรี่เดินมาพร้อมกับมุกจีบสาวงี่เง่าเหมือนเช่นเคย เพื่อนฉันยกนิ้วให้ ลุยไปเลยโฟ ความรักทำให้เราทำเรื่องบ้าๆได้เพราะว่าฉันเลือกฟังโมนิก้าพวกคุณเชื่อไหม เฮนรี่ นายขอฉันเป็นแฟนหลายครั้งแล้ว และฉันก็อยากจะบอกว่า ได้สิ ฉันจะเป็นแฟนนายเองนะ เขายิ้มให้ฉันแล้วก็ดีใจเห็นได้ชัด ฉันก็หวังว่าแผนของโมนิก้าจะได้ผลนะ จากวันนั้นมาเฮนรี่กับฉันก็เป็นแฟนกัน แฟนกันแหละ เฮนรี่เป็นสุภาพบุรุษแล้วก็ทำเหมือนฉันเป็นราชินี เขาเดินไปส่งที่บ้านคอยเป็นกำลังใจ ให้ของขวัญ วันหนึ่งเขามาหาโดยไม่บอกเพื่อเจอแม่ฉันด้วย ฟลอเรนซ์ไม่เห็นบอกเลยว่าเธอมีพี่สาวด้วยอ่ะ <laughs> แหมหยุดเลยนะ อย่างที่คุณเห็นน่ะเขาทำให้แม่ประทับใจมากๆ เฮนรี่กับฉันไปห้องฉันแล้วก็เล่นเกมกัน ฉันเงยหน้าก็เห็นเซบาสเตียน เขายืนตรงหน้าต่างห้องตัวเองแล้วก็มองเราด้วยสีหน้าเศร้าๆ จากนั้นเขาก็ปิดม่าน แผนของโมนิก้าได้ผลเหรอ ผ่านไป1 สัปดาห์การเดทกับเฮนรี่ก็ดีนะ ฉันมั่นใจในตัวเองมากขึ้น พร้อมกันนั้นเซบาสเตียนก็ยิ่งหมองลงไปทุกวัน ที่โรงเรียนเขาลอบมองเฮนรี่กับฉันแล้วก็ถอนหายใจ วันหนึ่งฉันได้ยินเซบาสเตียนบอกซูซี่ว่าพวกเขาต้องคุยกันอย่างจริงจัง จากนั้นก็ไปคุยกันในห้องเรียน ฉันสงสัยแบบสุดๆเลยละค่ะ ก็เลยซ่อนตัวหลังประตูแล้วก็แอบฟัง ซูซี่ขอโทษนะ ฉันคบกับเธอเพื่อทำให้ผู้หญิงที่ชอบหึงอะแต่เธอไม่แคร์ฉันเลย ซูซี่ออกมาจากห้องเรียนอย่างหัวเสีย ฉันเจอโมนิก้าแล้วก็บอกเธอว่าแผนได้ผล แล้วมัวรออะไรอยู่ล่ะไปหาเซบาสเตียนแล้วก็บอกความในใจไปเลยสิ ก็จริงนะ ฉันจะต้องไปบอกว่าฉันรักเขา ฉันได้วิ่งไปหาเซบาสเตียน แต่ทันใดนั้นเอง ฉันก็รู้ตัวว่ามีอะไรผิดปกติ มีอาการปวดแสบมาจากสีข้างฉัน โลกหมุนคว้างต่อหน้า รู้สึกมึนหัว แต่ก็เดินต่อไป เฮนรี่วิ่งมาหาฉัน ฟลอเรนซ์ เธอโอเคหรือเปล่าเนี่ย ฉันต้องบอกเซบาสเตียนว่าฉัน เขา ฉันพยายามเดินไปอีกก้าว แต่โลกก็ดับวูบต่อหน้าฉันและฉันก็หมดสติ พอฉันฟื้นขึ้นมาก็อยู่ในโรงพยาบาล แม่ฉันนั่งข้างๆและจับมือฉันเอาไว้ ท่านบอกว่าฉันเป็นไส้ติ่งอักเสบ เรื่องหนักผ่านไปแล้วเดี๋ยวก็หายแล้วละจ้ะ และแม่จะอยู่กับลูกทุกย่างก้าวเองนะ แล้วงานของแม่ล่ะ ฟลอเรนซ์ไม่มีอะไรสำคัญกว่าลูกหรอก งานแม่รอได้ เพราะแม่ฉันก็เลยอาการดีขึ้นเร็วมาก ฉันอยู่ในโรงพยาบาลอีก 2-3 วันแล้วก็คิดถึงเซบาสเตียนอยู่ตลอดเลย แต่ฉันก็ยังไม่ได้บอกว่าเขามีความหมายต่อฉันเท่าไหนไม่นานฉันก็ออกมาจากโรงพยาบาลแต่ก็ต้องอยู่บ้านต่ออีก 2-3 วันหลังจากนั้นหน้าต่างบ้านเซบาสเตียนปิดม่านอยู่และฉันก็ไม่เห็นเขาเลยเฮนรี่มาเยี่ยมทุกวันแล้วก็คอยดูแลฉันฉันอยากจะสารภาพว่าหลอกใช้เขาเพื่อให้คนอื่นหึงแต่ฉันก็เงียบเพราะว่าฉันไม่อยากทำร้ายเขาโมนิก้าเองก็มาหาฉันบ่อยๆโฟเฮนรี่อวดเรื่องพวกเธอกับทุกคนเลยนะเธอต้องบอกความจริงกับเขานะฉันรู้แต่มันไม่ง่ายเลยเซบาสเตียนเป็นยังไงบ้างซึมเป็นหมาเลยนะสิฉันสัญญากับตัวเองว่าจะคุยกับทั้งคู่ทันทีที่หมอให้ไปโรงเรียนได้แต่นั่นไม่ใช่แค่เรื่องเดียวที่ฉันกังวลแม่เลิกออกจากอพาร์ตเมนต์แล้วก็ดูเศร้าทีเดียว แม่เกิดอะไรขึ้นเหรอแม่โดนไล่ออกแต่แม่จะหางานใหม่ไม่ต้องห่วงนะต้องหาได้แน่ค่ะแม่เจ๋งที่สุดเลยในที่สุดฉันก็หายดีพอจะกลับไปเรียนได้สักทีแต่ทำไมไม่รู้เซบาสเตียนกลับไม่รู้อยู่ไหนโมนิก้าบอกว่าเขาไม่ได้มาโรงเรียนหลายวันแล้วฉันกังวลว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าตอนเฮนรี่เดินมาหาและพยายามกอดฉันฉันก็ค่อยๆขืนตัวออกมา ขอโทษนะแต่ว่าฉันรักคนอื่นน่ะฉันมองนายเป็นแค่เพื่อนเองฉันบอกความจริงทุกอย่างเขาหัวเสียมากจนเดินไปโดยไม่พูดอะไรเลยฉันไม่รอให้เลิกเรียนก่อนแล้วรีบไปบ้านเซบาสเตียนฉันต้องแปลกใจที่พ่อแม่เขาไม่ได้มาเป็นคนเปิดประตูตอนฉันกดกริ่งแต่กลับเจอใครก็ไม่รู้พวกเขาบอกว่าผู้เช่าคนก่อนย้ายไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วแน่นอนว่าโชคไม่ดีนักพวกเขาไม่รู้ที่อยู่ใหม่ด้วยฉันหาเซบาสเตียนในโซเชียลมีเดียไม่เจอและไม่ได้รวบรวมความกล้าไปขอเบอร์เขาตอนที่มีโอกาสเอาไว้อีก ดูเหมือนว่าฉันต้องยอมรับว่าฉันเสียเซบาสเตียนไปตลอดกาลแล้ว 2-3 วันต่อมาเฮนรี่ก็คุยกับฉันอีกครั้ง ฉันคิดมาแล้วและรักมันบังคับกันไม่ได้ฉันยกโทษให้ฟลอเรนซ์เป็นเพื่อนกันเถอะนะเหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยละค่ะฉันก็เลยดึงเฮนรี่เข้าไปกอดแน่นไม่นานแม่ก็บอกข่าวดีท่านได้ข้อเสนองานเงินเดือนสูงว้าวยินดีด้วยนะคะแต่มีอย่างหนึ่งจ้ะเราต้องย้ายไปอยู่ที่เมืองอื่นนะอ๋อโถ ฉันไม่อยากจะแยกจากเพื่อนๆแล้วก็เริ่มใหม่ที่โรงเรียนใหม่แต่ว่าโมนิก้าช่วยฉันเปลี่ยนมุมมอง อย่ากลัวนะความไม่มั่นใจของเธอทำให้เธอเสียเซบาสเตียนไปแล้วถ้าอยากได้อะไรก็ต้องเสี่ยงนะอีกอย่างเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ฉันปาดน้ำตาซึมแล้วก็กอดโมนิก้าจริงของเธอนะโธ่ฉันต้องคิดถึงเธอมากๆแน่เธอกล้าที่สุดและก็เจ๋งที่สุดเลยจ้ะ โอ้ยพอนะฉันจะร้องตามแล้วนะ <laughs> ไม่นานเราก็ย้ายไปเมืองอื่นบริษัทของแม่จัดหาอพาร์ตเมนต์ให้มันยอดมากเลยถึงตอนเราไปถึงมันจะกำลังปรับปรุงอยู่มีกระป๋องสีบันไดแล้วก็อะไรอื่นๆเต็มพื้นอยู่เลยอ่ะ นี่ห้องลูกนะจ๊ะฟลอเรนซ์ทุกอย่างต้องดีขึ้นแน่แม่สัมผัสได้พอพูดจบแม่ก็ออกจากห้องฉันฉันเอารูปสเก็ตของเซบาสเตียนแปะผนังแล้วก็จ้องอย่างเศร้าๆจากนั้นฉันก็เห็นคนหน้าคุ้นๆที่หน้าต่างห้องตรงข้ามและน้ำตาแห่งความยินดีก็ไหลออกมา เซบาสเตียนไม่อยากจะเชื่อเลยต้องเป็นพรหมลิขิตแน่ฉันเปิดหน้าต่างแล้วก็โบกมือให้เขาเซบาสเตียนโบกมือตอบฉันเห็นบันไดที่มุมห้องแล้วก็นึกถึงคำพูดของโมนิก้าเธอพูดถูกฉันต้องกล้าถึงจะได้สิ่งที่หวังฉันหยิบบันไดแล้วก็วางพาดจะได้ปีนไปที่หน้าต่างห้องเซบาสเตียนได้เราคลานไปหากันแล้วก็เจอกันตรงกลาง เซบาสเตียนฉันอยากจะพูดมานานเลยว่าฉันรัก ฉันไม่ทันพูดจบเขาก็จรดนิ้วบนริมฝีปากฉันแล้วก็ยิ้ม ไม่ต้องพูดอะไรหรอกฉันรู้นะ